ผมว่ามันไร้สาระผมว่ามันโคตรไร้สาระเลยคอนเทนต์ที่บอกว่า 25 ปีต้องมีรถมีบ้าน 30 ปีต้องมีเงินฝากเท่าไหร่35 ปีต้องมีอะไรบ้างผมว่ามันโคตรไร้สาระ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอามาตรฐานคนอื่นมาตัดสินเรา เพราะแต่ละคนมันมีจุดเริ่มต้นไม่เท่ากัน บางคนเริ่มวิ่งอยู่ที่ศูนย์นะแต่บางคนเริ่มวิ่งอยู่ที่ 50 เมตรแรก บางคนต้นทุนดีเริ่มวิ่งไป100 เมตรแรก บางคนต้นทุนอาจจะไม่ใช่ศูนย์ บางคนต้นทุนติดลบ 20 ด้วยซ้ำไป ดังนั้นมันมาตัดสินไม่ได้หรอก แต่จุดที่คุณควรจะตัดสินก็คือเอาใจตัวเองตัดสินว่าเราพัฒนามาจากเดิมเยอะขนาดไหน แล้วเราพอใจกับจุดที่เราพัฒนาแล้วหรือยัง แล้วต่อไปเราตั้งเป้าขนาดไหน เราอยู่ปัจจุบันเนี้ย ห่างจากเป้าขนาดไหน เราเอาตัวเราเป็นตัวตัดสิน ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราโอเค เราคิดเราคาดว่าโอเค ตอนนี้เราขนาดนี้เราจบมาไม่มีต้นทุนเหมือนเขา แต่เราสามารถสร้างได้เดือนละแสนแล้วเราคิดว่าเราพอใจแล้ว ต่อไป step ต่อไปเราต้องการเดือนละ200,000 300,000เราพอใจเท่านั้นเนี่ย เราพอใจอยู่ใน stage ของเรา คือเราวิ่งในลู่ของเรา เลิกไปฟังไอ้พวกคอนเทนต์ไร้สาระ 25 ปีต้องมีอะไร 30 ปีต้องมีอะไรพวกนี้ไร้สาระหมด เอาใครเป็นเกณฑ์อ่ะ เกิดสมมุติวันนี้พ่อมีหมื่นล้านอ่ะอายุ20 ปีผมมีหมื่นล้านผมเขียนถมเข้าไปได้เหมือนกันว่า20 ปีผมก็มีหมื่นล้านแล้วเหมือนกันนะ ถูกป่ะแล้วนั้นมันไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราเริ่มต้นตรงนี้เราเริ่มต้นตรงไหน เราพัฒนามาจากจุดเดิมเยอะขนาดไหนแล้วเราจะไปตรงไหนมากกว่า